สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ รีวิวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ครับ วันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม 2565 ครับผม เสียงดังนิดเลยครับอยู่ริมถนนครับ ขอบคุณไทยรัฐนะครับแฟนรายการเริ่มกันเลยนะครับ ด้านบนนะครับในหลวงกับพระราชินีเสด็จเป็นการส่วนพระองค์นะครับเยี่ยมการประชวรของ องค์ภานะครับที่โรงพยาบาลจุฬาครับผม ภูมิใจไทยโชว์พลังดูดเปิดตัวงูเห่าคึกคัก แห่สมัครปลื้มน้องเพลงก็มาเราไม่ต้วนว่าอย่าเผาบ้านเก่างูเห่าโผล่สลอนแห่สมัครภูมิใจเกือบ40 คน เสียหนูขนแกนนำต้อนรับแขวะนายใหญ่ นี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับภรรยาถวายพระพร องค์ภาครับผม พสกนิกร รวม กำลังใจถวายองค์ภานะครับ ในหลวงราชินีเสด็จ นายกนำครม.ลงนามขอให้หายประชวรครับผม อันนี้ยึดทรัพย์นะครับกองปราบจับกลุ่ม แยมธมนพรพานุชิตพุทธิวงศ์ อดีตนางเอกดังรูปเล็กพร้อมสามียึดทรัพย์ เว็บพนัน ออนไลน์หมุนเวียนเดือนละ 7,000 ล้าน จับดารานะครับ จับดาราแยมนนพันธ์เปิดเว็บพนัน ครูแอดยังหวัง ชีวิตเคลียร์ใจกินข้าวผบ.ตร.ซัดบิ๊กปปง.เมินคดีตู่ห้าว คนใกล้ตัวนายอนุทินชาญวีรกูลเปิดตัวเพลง ชนธิดาอัศวเหมบุตรสาวนายชนสวัสดิ์อัศวเหมลงสสปาร์ตี้ลิสต์ ระหว่างเปิดตัวสมาชิกใหม่อย่างใหญ่ที่วัดภูมิใจไทยครับ คืนนี้นะครับแฟนรายการลุ้นที่3ฟุตบอลโลก ระหว่างโครเอเชียกับโมร็อกโกครับผม3นะครับ จังหวะคิดการใหญ่คุณอนุทินนะตอนนี้ดูดสส เป็นการใหญ่เลย มาดูบรรทัดสุดท้ายกันดีกว่านะครับ สถานการณ์เป็นใจโกยสสเหยียบ หลักร้อยหลังปิดหีบมีลุ้นเป็นพรรคใหญ่อันดับหนึ่งในฝั่งรัฐบาลอยู่ในพลังประชารัฐพลังประชาชาติไทยโนรวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์ได้ประกาศชิงเป็นการนำจัดตั้งรัฐบาลหากเพื่อไทยทำอะไรสไลด์ไม่สำเร็จ จะว่าให้เข้าทางคิดกันใหญ่หากผลการเลือกตั้งเป็นใจสามารถรวมจัดตั้งรัฐบาลได้ชินวัตรกลายเป็นราศี คุ้มแรงกว่าต้อนสส ราศีพุ่งจับไม่ต้องรอเป็นนายกคนละครึ่งต่อไป มาดูการ์ตูนเซีย ไทยรัฐนะครับ งูเห่าบัลลังก์งูเห่าในฝัน นี่คุณอนุทินเนาะภูมิใจไทย ภูมิใจไทย คุณอนุทินก็ฝันจะเป็นนายกคนที่30นะครับคนที่30 30แล้วก็ถือกัญชาอยู่ถือกัญชา กำลังโปรยเงินนะครับโปรยเงินก็มีสสเพื่อไทย งูเห่า เพื่อไทยพลังประชารัฐก้าวไกล ก็สสพรรคเล็กนะครับ แลนสไลด์ไม่เลือกสสไม่เคารพประชาชนขอให้สอบตก พร้อมกินกัญชานี่ก็โปรยเงินนะโปรยเงิน คุณอนุทินก็โปรยเงินนะ มีความฝันเป็นนายกจากพวกงูเห่า แล้วก็งูเห่ากินกัญชาอิ่มแปร่ไร้อุดมการณ์ครับ การ์ตูนเสียไทยรัฐ วันนี้ครับผม หน้า5นะครับช่วงโมงนี้ไต้หวันน่าเที่ยวครับ น่าเที่ยวนะครับประเทศไทยก็น่าเที่ยวมากนะครับทุกที่เลยอากาศเย็นดีช่วงนี้ มาดูการ์ตูนบ้านนี้เมืองนี้นะครับ อันนี้มาดูเมื่อใกล้เลือกตั้งมาดูปัญหาของประชาชนนี่ ปัญหาประชาชนนี่ประชาชนถูกทับนะครับ แล้วก็ทางนี้กระสุนเยอะ <laughs> วิ่งไปก่อน อันนี้กระสุนเยอะวิ่งไปทางนี้นะครับอีกทางนี้อ่ะทางนี้น้ำเลี้ยงดีออกไปด้วยนะครับอันนี้ก็สื่อสารถึงสสที่ ถูกซื้อตัวไปแล้วก็ถูกดูดนะครับ อันนี้ดูต่อนะครับภูมิใจไทยโชว์พลังดูด ภูมิใจไทยคึกคักเปิดรับสมาชิกใหม่งูเห่าสลอนมาแต่เช้าปวีณาแกคุบส่งพี่ชายลงพื้นที่เดิม ในหน้า7นะครับในหน้า7ภูมิใจไทยโชว์พลังดูดแม่แต่พุทธิพงศ์ต่อคิวมาติดๆนะครับ แซะนายใหญ่ไม่ชอบแลนสไลด์คุณอนุทินให้สัมภาษณ์นะครับ ส่งเพลงอัศวะเหมลงปาร์ตี้ลิสต์นะครับ อันวา สาเระสสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์ทิ้งบอมก่อนจากประชาธิปัตย์ ฉะอ้างอุดมการณ์แต่ไม่ทำนะครับ ราเมศรัตนชเวงโต้อย่าป้ายสีบ้านเกิด11เศรษฐกิจไทยรอเวลาย้ายกับพลังประชารัฐนะครับ กำหนดวงตระหง่านเล็งเปิดตัวซบปลาไหล นะครับ ตู่สลับเก้าอี้ดิสคัสพีรพันธ์ วิษณุเตือนระวังในแง่กฎหมาย อันนี้น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ หน้า8ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศค้าน พักการชำระหนี้มั่นใจปีหน้าไทยโตสวน ทางเศรษฐกิจโลกถดถอยครับ ความท้าทายของธนาคารกลางท่ามกลางบทเปลี่ยนแปลง รัฐมั่นใจส่งออกข้าวปีนี้ทะลุเป้าหมายเผยปัจจัย เอื้อบาทอ่อนเทนเดอร์ทะลัก ภูมิใจไทยโชว์พลังดูด ชวนแจ้งยอดสสเหลือ 439 คนชูศักดิ์อัดงูเห่าคิดถึงแต่ตัวเอง ก่อนประชาชนหมดศรัทธาซัดบิ๊กตู่ปัดสวะ หนีสภาล่มที่หน้า 11 นะครับเรื่องของพระองค์ภาและพสกนิกรครับ สภากาชาดเปิดลงนามถวายพระพรนะครับนายกนำครม.ผู้สมรสลงนามครับผม ประธานองคมนตรีร่วมถวายพระพรอุ๊งอิ๊งถวายแจกันดอกไม้ ในหลวงราชินีเสด็จเยี่ยมสวนพระองค์ ทรงเยี่ยมพระอาการนานกว่า1 ชั่วโมงนะครับ ในหลวงพระราชินีนะครับ พระชานดอกไม้องค์ภาเทพนะครับสุดประทับใจองค์ภาพระองค์ที ลำให้กอดพระบรมฉายาลักษณ์แนบอก วันแรกถวายพระพร312 คณะครับ ก็มีถวายออนไลน์ด้วยนะครับถวายพระพรออนไลน์ www.royaloffice.th แล้วก็วัดทั่วกรุงเจริญพระพุทธมนต์ครับชาวมุไทยมุสลิม ขอพรด่วนถวาย วัดไทยในอังกฤษครับ ก็สวดมนต์ถวายองค์ภาด้วยครับ นครซิดนีย์ลอสแอนเจลิสร่วมด้วยครับแล้วก็ตำรวจ สวดโพชฌงค์ถวายนะครับ ครับผมวัดปทุมวนาราม ที่ไทยรัฐนะฮะเนาะ ดูไทยรัฐหน้า 20 นะครับไทยรัฐหน้า 20 ชาวไทยรวมพรถวายพระพรพระองค์ภานะครับ ข้าราชการและประชาชนนะครับ ถวายพระพร ประชาชนอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์องค์ภานะครับ นั่งรอถวายพระพร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและภริยาถวายพระพรองค์ภาท่านครับ นายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีสาธารณสุขรองนายกถวายนะครับพระพรองค์ภา พลวิวงศ์สุวรรณคุณวิสาวิสิทธิ์นะครับ ร่วมถวายพระพรองค์ภาครับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีมหาดไทยถวายพระพรจินดาครับดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมนำผู้บริหารกทมถวายพระพรพระองค์ภาครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยน้องอุ๊งอิ๊งนะครับคุณอุ๊งอิ๊งลงนามถวายพระพร องค์ภาครับผม ประชาชนทุกหมู่เหล่าถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากิติยาภานเรนทิราเทพยวดีขอให้สายจากอาการประชวรครับ ขอบคุณไทยรัฐนะครับขอบคุณไทยรัฐ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ สวัสดีครับ